ก็เดี๋ยวจะมา Uma Musume นะครับ เอาจริงที่กูไม่เล่นเกมนี้เพราะแม่งกระตุกชิบหาย เอาจริงสาเหตุที่ผมใช้ตัวละครนี้เพราะว่ามันเสียงมันเบาครับ มันไม่ได้แบบว่าแหกปากเสียงดัง คือกูไม่รู้กูไม่ชอบตัวละครที่แม่งพูดเสียงดังแล้วแม่งเสียงเจ้าเจ้าอ่ะ ก็วันนี้เล่นเรื่อยๆนะ ปั้นโกชิปกันดีกว่า
気合だ。
เออฉลาด
余裕余裕。どうすんだ？
จัสครับ
よっしゃ。
ระเบิด เรียบร้อย เอาจริงตัวที่ผมอยากได้จริงๆก็น่าจะเป็นมาร์สกี้แล้วก็ เทียโมเบลนะ แต่ไม่มีครับ ในตู้ก็ไม่มีเลย
レースの時を待ってたぜ。
ไปเลย มีตัวตึงบ้างแล้วมีแต่ตัวประกอบอะ
2番人気
ตัวประกอบ
1番
ตัวประกอบ
6番人気は3番
ตัวประกอบ ตัวประกอบ ตัวประกอบ
5番人気
ตัวประกอบ
6番
ตัวประกอบ
4 番人気8 番。
ตัวประกอบ ไหวชิว
スタート。各ウマ娘揃って綺麗なスタート。ウマ娘たち
ไปเลย
強い強すぎる。
กดเรือชิปเลย
完全に抜け出した。200を通過。先頭は依然ゴールドシップ。強すぎる。ゴールドシップ。リードは5馬身。ゴールドシップ。
ไปเลย ต้องมานั่งลุ้นทุกทีเลยว่ามึงจะ fail หรือเปล่า ถ้า fail ทีนี่ ไอสัตว์แม่ง bad เลยอะเตือนนะ เอาจริงเกมนี้แม่งโคตรแปลกเลยอะแบบ ตัวละครที่แบบว่าหน้าตาแบบว่าโลลิแม่งเสียงแบบว่าเยอะเลยเยอะเลยแต่พอตัวละครหน้าตาแบบว่าอาราอาราแม่งเสียงแจ๋วแจ๋วแจ๋วอะไรเงี้ย กัสครับ เป้า เป้า
スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負って
เที่ยว เที่ยวน่าเศร้าแต่พวก
ゴールドシップ、抜け出したのはアグネスタヒオンだが後続も追いすがる。残り200、先頭ゴールドシップ、
โกตุชิบุ
その差はわずか。
โกตุชิบุ
ゴールドシップリードは1 馬身。お見事、ゴールドシップ、着彩上の強さを見せた見事な勝利です。ゴールドシップ、一等星の輝きを見せ、クラシックへとつながる道へ第一歩を踏み出した。
โกตุชิบุ อ้าว ซึมไปดิ ผมรู้ว่าคุณเป็นม้าแต่ผมไม่มีหลักฐาน
どうすんだ？
แล้วก็มันอัพอะไรอะ speed
行くぜ。余裕余裕。
speed ครับ
行くぜ。
อันนี้ตัวประกอบ
13番に
ตัวประกอบ
11
ตัวประกอบตัวประกอบ
番マチカネタンホイ
แมมบู
シンボリルドルフ、シンボリル。
นะครับ
春の盾を手にしてほしいですね。
1番
หวานหมูหน้านี้หวานหมูนะ
16 番に
หวานหวานหน้านี้ ไม่ดีกว่าหมูไม่หวานดีกว่าหมูมัน คาวใช่ไหม
先頭はメジロマックイーン、変わらない。これは強い。メジロマックイーン、足色は衰え。
จิโร่มาคุยนะ
足色は衰えない。ビフォーペガサス、フライングビフォーペガサスと桜のシ
ゴールドシップ、モグリキャップ、ゴールドシップ、差し切りか。
โกตุชิเบ
ゴールドシップ並んできた。
เฮ้ยโกตุ
3人ゴールドシップ、大勢有利か。外から
โกตุชิเบ
さらに6番。
เฮ้ยโอ้เรือ
一馬身差マヤノトップガン。
เฮ้ยโอ้เรือโกตุชิเบ
ゴールドシップ追い込んでくる、並んでくるゴールドシップ、ゴールドシップ、ゴール、ゴールドシップ URA ファイナルズ予選を制しました。2着にはツインターボ、3着に入ったのはマチカネタンホイだ。
เฮ้ย ของจริงหน้านี้ เสียทั้งภาคไปเหรอ ไม่มีปัญหา ในที่หนึ่งแล้วก็จะเตะได้ฉันก็ได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เจ็บแล้วไม่จำหน้านี้ เฮ้ยพอแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ ซึ่งถ้าคุณ มาดูไอช่องส้นตีนนี่นะครับไอช่องส้นตีน Noraphat Brown นี่นะครับคุณจะไม่สามารถเห็นเกมไหนที่สามารถเล่นได้ลื่นได้นะเพราะว่า คอมไอส้นตีนนี่มันโคตรจะกระจอกเลยนะครับผมซึ่งคุณจะไม่สามารถเห็น อะไรทุกอย่างคุณจะไม่สามารถเห็นอะไรที่มัน smooth หรือว่าลื่นได้นะครับเพราะว่า มันกระจอกนะครับมันไม่สามารถทำให้ลื่นได้นะเพราะว่าคอมมันปัญญาอ่อนแล้วก็ผมก็ปัญญาอ่อนด้วยช่างแม่ง finish B แรงนะครับ ไม่ไป B plus นะ B อย่างเดียว อุ้ย โอ้ การ์ด ไอ้การ์ด ไอ้นี่เอาไว้สุ่ม เอาเรื่องอยู่เนาะ อ๋อ ถ้า เอาง่ายๆ คือถ้าเราสามารถปั้นม้าเสร็จไปรอบนึงเนี่ย เราก็จะได้การ์ดนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถเอาไปสุ่มได้ใช่ป่ะ เออว่ะ แล้ว แต่ว่ากูปั้นมาสามรอบไม่ใช่ว่าทำไมกูได้มาแค่อันเดียว <laughs> ก่อนหน้านี้ผมปั้นไปแล้วสองตัว แต่กูได้มาอันเดียว What the fuck แล้วกูก็ใช้ไปแล้วด้วย มารูเซสกี้ อยากได้มารูเซสกี้ชุดว่ายน้ำมาเลย แต่ว่าต้องเติมไปเหี้ย ไอ้เกมส้นตีน ของกูไปละเหี้ย